เปิดโฉมหน้าน้องยูจินทายาทคนเดียวของเจนนี่และยิวจ้ำม่ำลูกคุณหนูมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อสิ้นสุดการรอคอย เมื่อสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้คลอดทายาทคนแรกน้องยูจิน โดยยิวฉัตรมงคลก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ตอนได้เห็นหน้าลูกเหมือนโลกหยุดหมุน มันมีแค่หน้าลูกเท่านั้นที่เราเห็น เสียงที่เพราะที่สุดที่เคยได้ยินคือเสียงร้องไห้ของลูก ขอบคุณของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณภรรยาที่ให้กำเนิดลูกสาวคนนี้ให้ผม ขอบคุณทุกอย่างในโลกที่ทำให้เราได้เจอกัน ขอบคุณที่ให้ผมได้มีโอกาสเป็นคนที่โชคดีขนาดนี้ รักที่สุด ในขณะที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้โพสต์ว่าลูกรักของแม่ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย อีกทั้งงานนี้อบอุ่นหัวใจสุดๆ เมื่อวินาทีเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิวได้เจอหน้าลูกสาวน้องยูจินพร้อมกันครั้งแรก และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าน้องยูจินทายาทคนเดียวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิวจ้ำม่ำลูกคุณหนูมากๆ โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความระบุว่า ลูกสาวป้ายิวมารายงานตัวค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ